สวัสดีค่ะ คิว คิว Ingan จากค่าย เอ็ม ทู เค Entertainment ค่ะ ช่วงนี้ คิว คิว เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ของ คิว คิว ไปนะคะ ชื่อว่า No Time พูดไม่ได้ สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็ไปดู เอ็ม วี ได้ที่ เอ็ม ทู เค Entertainment ค่ะ ค่ะ ตอนที่ หนูมองคนอื่นที่เป็นไอดอลนะคะ หนูคิดว่าเขาอะเท่มากๆ แล้วหนูก็อยากเป็นเหมือนไอดอลของหนูให้ได้ค่ะ หนูอยากมีฐานแฟนคลับที่เราสามารถเป็นเพื่อนสนิทกันได้ แล้วเราก็คุยกันเหมือนเพื่อนสนิทค่ะ พอหนูมาเป็นศิลปินเอง ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันน่าค้นหา แล้วก็ยังน่าลองอยู่ค่ะ ก็ในอนาคตก็จะพยายามให้ตัวเอง improve ไปเรื่อย ๆ ค่ะ ค่ะ เพลงนี้ No Time พูดไม่ได้ของ คิว คิว นะคะ มีความยากในการที่เราต้องร้องเสียงสูงขึ้นจาก range ของปกติค่ะ คิว คิว เป็นคนที่มีเสียงแหบแห้งนิดหน่อย แต่ว่าพอได้เรียนกับค่าย เอ็ม ทู เค Studio นะคะ เขาก็ได้เปิดคอร์สสอนทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เสียงของ คิว คิว กว้างขึ้น แล้วสามารถร้องเพลง No Time พูดไม่ได้ออกมาได้ดีกว่าเดิมอีกค่ะ ช่วงที่ประทับใจที่สุดก็ทุกตรงเลยค่ะ ถ้าเอาที่ชอบมากๆก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ทำงานหรือว่าได้ ลองแต่งเพลงค่ะ เริ่มเขียนเพลงเองแรกๆก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆ แล้วก็อยากทำอีกเรื่อยๆ อยากทำเพลงออกมาเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ตอนเด็กๆ คิว คิว ก็เคยอยากจะร้องเพลงอะค่ะ แต่ว่าพอโตขึ้นมานิดหน่อยก็อยากเป็นนักบริหาร พอได้ไปเรียนดนตรี เรียนร้องเพลง เรียนอะไรพวกนี้ คิว คิว ก็รู้สึกว่า คิว คิว เข้ากับการที่เราได้มาแต่งเพลง รู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆ ก็ น่าจะ คล้ายๆกับตอนที่ยังเด็กค่ะ ตอนที่ คิว คิว เครียดหรือว่า คิว คิว ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ คิว คิว จะนั่งอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองสัก ห้า นาที ทำอะไรก็ได้ แบบถ้าอยากจะร้องไห้ก็ร้องออกมา แล้วก็ถ้า รู้สึกเศร้าระบายมันออกมากรี๊ดมันออกมาค่ะ ให้เวลาตัวเองอย่าไปรีบมัน แล้วก็ อยู่กับตัวเองให้มากๆ เรียนรู้กับมันค่ะ ไม่เป็นไรเลยที่ว่าเราจะแบบต้องดีขึ้นพรุ่งนี้หายพรุ่งนี้ เราอยู่กับเราแล้วเรารักตัวเองดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องรีบให้เวลากับตัวเองแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่มาติดตามแล้วก็ชอบฟังเพลงของ คิว คิว นะ คิว คิว สัญญาว่า คิว คิว จะทำเพลงนี้แล้วก็หลายๆเพลงให้ออกมาดีขึ้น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 ไปให้ทุกคนได้ฟัง